Try to tell you no, but my body keeps on telling you yes. Try to tell you stop, but your lips.
วันนี้ผมจะมาสอนโกงไลเจอร์อย่างอื่นคุณต้องมี ES5 เดี๋ยวผมให้ลิงก์โกงไว้ด้านล่างคลิป กด SD card เป็น SD card 1แล้วก็เลื่อน ดาวน์โหลด กดนี้ รอมันแล้วกดนี้ กดปุ๊บ นี่นะครับ กดนี้ อันนี้ผมแตกไฟมาแล้ว กดค้างแล้วกดนี้ คัดลอก SD card 0หรือว่า SD card 1 Android Data แล้วก็ Launcher กดนี้ปุ๊บ วาง เขียนทับ รอมันประมาณ10 กว่าวิ5 วิ เสร็จแล้วกด กลับมาอีกครั้งไปเทสกันเลย นี้เอา ด่าน104เช็คกันด้วย มันจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อย กดอัพแรกอัพแรก ลงไป นี่ โอ้แหลกแหลกปล่อยเลย เพราะมันแหลก มันแหลกมันแหลก มูน อุ้ย สู้มันสู้มัน สู้มัน ให้น้ำแข็ง ยิง แกะแกะเร็วแกะยิงปุ้ง แอดมิน เห็นไหมได้แล้ว นี่ เวล62นะครับ ตัวก็ไม่เทียบมาก